สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับ ในบรรดาแขกรับเชิญที่กรุณามาให้ความรู้ให้แรงบันดาลใจกับท่านผู้ชมในรายการของเรานี้มีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ทีเดียวที่มาเป็นแขกรับเชิญของเรานั่นก็คือผู้พิการครับทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าผู้ผู้พิการที่แสดงให้เราเห็นว่ามีกำลังใจที่ พร้อมจะต่อสู้กับชีวิตพร้อมที่จะให้ชีวิตดำเนินต่อไปอย่างมีความสุขอย่างมีความหมายนั่นจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับผู้อื่นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือว่า เมื่อมีกำลังเจ้าตัวเองมีกำลังใจแล้วสิ่งหนึ่งที่จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่ทำให้เขามีความสุขในชีวิตตามเป้าหมายได้ก็คือ คนรอบข้าง สังคมหรือผู้คนต่างๆที่ช่วยเหลือให้โอกาสให้เขามีความ มีโอกาสในการที่จะสร้างอาชีพของตัวเองมีชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองนั่นเป็นสิ่งที่ดีครับวันนี้ในรายการของเราเราจะคุยกันถึง มูลนิธิแห่งหนึ่งซึ่งมีอายุกว่า ยี่สิบ ปีแล้วเกิดขึ้นจากพระราชปณิธานขององค์สมเด็จย่าที่อยากจะให้ความหวังที่ดีกับผู้พิการนะครับวันนี้เราได้ช่วยเหลือผู้พิการไปมากกว่า สองหมื่นห้าพัน รายในเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีครับยินดีต้อนรับท่านกรรมการและเลขาธิการของมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีรองศาสตราจารย์นายแพทย์วัชระรุจิเวชพงศธรสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิครับคุณมีชัยบุษบาภัยสวัสดีครับ
ครับ
ถ้ากล้องกว้างจะเห็นว่าคุณมีชัยเป็นคนไข้ด้วย
ครับ
ที่ได้รับการช่วยเหลือจากมูลนิธิ
ครับ เป็นนายช่างนะครับทำขาเทียมให้คนพิการคนอื่นๆที่มาทำขาที่มูลที่ขาเทียมครับ
อ๋อ คุณหมอครับ
ครับผม
คุณหมอเป็นคุณหมอแน่ๆแต่ว่ามาทำงานเกี่ยวกับมูลนิธิกี่ปีแล้วครับ
ใช่ครับ อ่าตอนนี้ก็หกปีเข้าปีที่เจ็ดแล้วครับ
ปีที่เจ็ดคุณหมออยู่โรงพยาบาลไหนครับ
ใช่ครับ อ่าผมเดิมทีเป็นอาจารย์สอนอยู่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับอ่าภาควิชา
อ๋อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ออร์โธปิดิกหรือเขาเรียกว่าโรคกระดูกและข้อตามภาษาที่เราเข้าใจกัน
อ๋อ ครับ
นะครับ ก็เรียนว่า ในสมัยที่ทำงานอยู่ก็ตัดขามาเยอะ นะครับเพราะมีคนไข้อุบัติเหตุ
อ๋อ
คนไข้ที่เป็นโรคเนี่ยที่ต้องถูกตัดขา
ครับ
นะครับเมื่อผมเกษียณแล้ว
ครับ
นะครับ ท่านเลขาธิการมูลนิธิขาเทียมท่านแรกก็คือท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์เทิดชัยชีวเกต
ครับ
จริงท่านก็เป็นอาจารย์ของผม
ครับ
นะครับ ก็ได้ ชักชวนกันมาช่วยงานของมูลนิธิผมคนที่สามครับ
คุณคุณหมอเล่าย้อนให้ได้ไหมมูลนิธิเกิดขึ้นยังไงสมเด็จย่าท่านมองเห็นอะไรอย่างไรครับ
ครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ
ครับ
สมเด็จย่าเนี่ย ท่าน ได้ทราบว่าคุณหมอเทิดชัยเนี่ยท่านได้ทำขาเทียมราคาถูก
อืม
เพื่อให้กับคนพิการที่ยากไร้
ครับ
โดยใช้ ขวดยาคูไปผสมกับทินเนอร์
อ่า
แล้วก็เอามาหล่อกับผ้าพันแผล
ครับ
เวลามันแห้งมันก็จะเป็นเบ้า
อ่า
แล้วก็เก็บเอาเศษอลูมิเนียมเนี่ยมาหล่อเป็นแท่งเพื่อทำหน้าแข้ง
ครับ ครับ
เท้าก็ทำด้วยไม้
ครับ
ก็จะทำให้ต้นถูกแล้วท่านก็ทำแจกคนพิการด้วยเงินส่วนตัว นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนพิการเนี่ยเวลาจะไปขอขาเทียมในโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยจะลำบากเพราะว่าหนึ่งเป็นของที่ราคาสูง
อ๋อ เรานำเข้าใช่ไหม
ถ้าต้องสั่งจากต่างประเทศนะฮะแล้วก็ของที่ใช้ของต่างประเทศเนี่ยมาใช้บ้านเราก็อาจจะไม่ไม่เหมาะด้วยสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างนะครับ
เราไม่มีเทคโนโลยีนี้ ครับ ภูมิอากาศขนาดของร่างกาย
ใช่ครับถูกต้องครับพระองค์ท่านทรงทราบท่านก็เลยเอ่อเห็นว่า ควรจะทำขา ให้กับคนพิการที่พระองค์ท่านได้เสด็จไปที่ต่างๆแล้วพระองค์ท่านทอดพระเนตรเห็นความยากจนความยากไร้ของคนพิการเนี่ยนะก็เกิดมูลนิธิขาเทียมขึ้นโดย สมเด็จพระพี่นางเนี่ยทรงจดทะเบียน
ครับ
นะครับ สมเด็จย่าท่านทรงประทานไว้ว่าให้ทำขาเทียมให้คนพิการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติหรือศาสนาใดๆต้องทำให้ฟรีไม่ให้คิดสตังค์นะครับพระองค์ท่านก็ได้ให้เงินเริ่มต้นของมูลนิธิมาส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ความขาดแคลนเราเยอะมากไหมครับ
ขาดเยอะมากเลยครับถ้าหากว่า คุณดูได้ไป เห็นคนพิการในต่างจังหวัดเนี่ยจะเห็นว่าเขา โอกาสที่จะได้ขาเทียมในโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยหนึ่งไปลำบากสองเนี่ยไปแล้วคิวยาวนะครับแล้วคนพิการเนี่ยต้องทำงานอยู่ในอยู่ในชนบทไม่ทำงานก็ลำบาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพยายามทำทุกวิถีทางที่จะช่วยตัวเองได้
ครับ
เช่นเอากระบอกไม้ไผ่มาต่อ
อ๋อผมเคยเห็น
มาสานหรือเอาท่อน้ำ
อ่า
พี วี ซี นะฮะมาทำเป็นท่อนเพื่อที่จะให้เขาเดินได้
ครับ ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งแถบชายแดนเนี่ยเอาลูกระเบิดเนี่ยนะครับ มาขุดแล้วก็ทำเป็นตอ
อ๋อปลอกกระสุนอะไรพวกนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเหตุให้
จนปัจจุบันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมครับ
ปัจจุบันบ้านนอกก็ยังต้องช่วยตัวเองอยู่ครับ
หมายถึงความขาดแคลนก็ยังดำรงอยู่จน
ความขาดแคลนยังมีมีครับ
จนปัจจุบัน
มีเยอะมากด้วยครับนั่นคือเหตุทำให้มูลนิธิเราต้องมีหน่วยบริการขาเทียมเคลื่อนที่เนี่ยออกไปตามในเขตชนบทเนี่ยปีหนึ่งประมาณสี่หรือห้าครั้ง
ครับ ครับ
ครั้งหนึ่งเราก็จะทำขาอยู่ประมาณสองร้อยขา ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยเราใช้เวลาทำประมาณสี่หรือห้าชั่วโมงเสร็จละ
อ๋อ
สวยงามนะครับอันนี้ฮะ
อันนี้เหมือนเหมือนดูเผินๆก็คล้ายๆขาจริงด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ขนาดเราทำได้เร็วขนาดนี้ก็ยังไม่พอกับจำนวน ผู้ป่วย
เอ่อต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับจากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคนคนพิการขาขาดเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเพิ่มประมาณ สามพัน กว่าราย
โอ้
นะครับ เหตุเพราะว่าอุบัติเหตุบ้านเราเยอะนะครับ คนสูงอายุมากขึ้น
ฮะ
โอกาสที่จะถูกตัดขาจากเบาหวานจากเส้นเลือดตีบเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะครับ
คือปีหนึ่งมี สามพัน กว่าราย
ใช่ครับ
ถ้า ช่วยสร้างขาให้ได้สมมติสมมตินะฮะ
ครับ
สองพัน ก็จะค้างตกค้างมาพันหนึ่ง
ใช่ครับ
ปีหน้ามาอีก สามพัน กว่ารายก็กลายเป็น สี่พัน กว่ารายแล้วมันก็สะสมกันมาอย่างนี้เรื่อยๆอ๋อ
ครับ ใช่ครับ ทีนี้ทำไปแล้วไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ไปตลอดเนี่ยฮะ
ครับ
นะฮะหนึ่งอันเนี่ยบางคนก็ใช้ทักสองปีต่อขาอ้วนขึ้นก็ใส่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อน้ำหนักตัวเปลี่ยนขนาดขาก็เปลี่ยน
ใช่ครับก็ต้องเปลี่ยนถูกต้องฮะผอมลง
อ่า
ก็หลวม
ก็หลวม
ครับ
แปลว่ามูลนิธิเรามีสถานที่ตั้งประจำที่คนมาทำ
ถูกต้องครับวันนี้ที่เรามีสำนักงานอยู่ที่เชียงใหม่แต่ว่าเรามีเรามี
อยู่ไหมฮะ โอ้โหเห็นเลยว่ามันไกล
โรงงานขาเทียมที่เราไปสร้างไว้ในโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศในขณะนี้ เจ็ดสิบห้าโรง
ครับ
โดยเราผลิตช่าง ที่เป็นคนพิการนี่แหละ
ครับ
นะครับแล้วก็ไปทำงานอยู่ในโรงพยาบาล
อ๋อ
เรามีคนพิการอยู่ทั้งหมดตอนนี้อยู่เจ็ดสิบหกคนทั่วประเทศที่ทำงาน
ที่ทำงานแบบนี้เหมือนคุณมีชัย
เป็นช่างแบบนี้อยู่ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดว่า เราผลิตเองขนาดไหนอย่างไรและปัญหาและอุปสรรคคืออะไรกลับไปที่คุณมีชัยก่อนครับ
ได้ครับ ครับ
ขายังไม่ขาดครับ
นี่อันนี้ป่วยมากี่ปีพิการมากี่ปีครับ
อันนี้ปีที่สิบแล้วครับ
สิบปี
ที่ใส่ขาเทียมครับ
อ่า
คือก่อนที่จะมาที่มูลที่ขาเทียมผมเรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่แล้วได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
พิการครับ ครับครับช้ำไม่
อันนี้คืออะไรเล่ารายละเอียดเพิ่มได้ไหมฮะ
ครับ
อุบัติเหตุอะไรครับ
อุบัติเหตุอ่ามอเตอร์ไซค์ชนครับ มันไปชนกับเราเหล็กข้างทางครับ คือพอรถเสียหลักปุ๊บมันก็ไถไปทั้งคันเลย
อ่า
พอไถไปทั้งคันปุ๊บ ขาผมก็ไปกระแทกเข้าใส่ไปเราเหล็ก มอเตอร์ไซค์มากระแทกอีกทีหนึ่งขามันก็ปลิวเลย
หลุดออกไปเลย
หลุดออกไปเลย ตอนแรกยังไม่รู้ครับ ผมก็ยืนขึ้น พอยืนปุ๊บก็ล้ม ผมก็จับดูเฮ้ยอันนี้ขาขาด พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ หมอเดินเข้ามาปุ๊บ ถือเข็มมาจะฉีดยาสลบให้เพื่อที่จะตัดขาครับจำได้อยู่ <laughs> ไม่สลบครับ
ไม่สลบเอ๊ะคุณหมอผมว่าทำไมมันเป็นเส้นเลือดใหญ่ไหมฮะตรงขา
ครับคือคือเวลาอุบัติเหตุทันทีปุ๊บเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันสปาซัม
ฮะ
ครับมันก็จะบีบ
มันบีบหดตัว
หดตัวแล้วเลือดมันจะไม่ออกมาออกบ้างแต่ว่ามันจะไม่ ไม่เยอะมากนะฮะครับ
อ๋อโอเคเอาความรู้สึกแรกพอรู้ว่าตัวเองขาขาดไม่มีขาแล้วเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ มันก็อ่อนแอมาก แต่ทีเนี้ยผมต้องเข้มแข็งเพื่อคนรอบข้าง ถ้าเมื่อไหร่ผมอ่อนแอปุ๊บคนรอบข้างผมจะยิ่งกว่าผม
อืม
จากเดิมครับ ตอนที่ผมขาดี ผมเคยคิดไว้ว่า ผมจะ ต้องมีงานทำแล้วก็ต้องสร้างครอบครัวแล้วมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งผมเคยคิดแบบนี้
อืม
แต่พอ ผมพิการขาขาดปุ๊บความคิดผมเปลี่ยนเลยณเวลานั้นผมคิดอยู่อย่างเดียวว่า จะทำยังไงให้มีงาน แล้วงานที่จะทำน่ะ
อ่า
ต้องเป็นงานที่ช่วยเหลือคนอื่นทำเพื่อสังคม
มุมมองมันเปลี่ยนแล้ว
ครับคือก่อนที่จะมาที่มูลที่ขาเทียมถามว่ามูลที่ขาเทียมผมรู้จักไหมตอนที่ผมขาปกติทั่วไปผมยังไม่รู้จักพอทางมูลที่ทำขาให้ผมปุ๊บผมก็มีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำขาให้กับคนอื่นๆเพราะว่าผมก็มีความรู้สึก เคยเป็นคนไข้มาก่อน
ครับ
แล้วผมจะได้ถ่ายทอดความรู้สึกอะไรต่างๆให้กับคนพิการที่ต้องการขาเหมือนผม
สิ่งที่ผมดีใจก็คือเราได้ผลิตคนพิการเนี่ยเป็นต้นแบบให้คนพิการด้วยกัน
ครับ ครับ
คือคือ คนพิการในบ้านเราเนี่ยขาดโอกาส
อืม
นะครับ ขาดทั้งการศึกษาขาดทั้งการทำงาน
อืม
นะครับถ้าสังคมไม่ให้โอกาสอนาคตบ้านเราก็คงจะลำบากเพราะคนพิการมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับมูลนิธิเนี่ยได้สร้างคนพิการขาขาดเนี่ย ไปเป็นช่าง จากคนไม่มีอาชีพอะไรเลยนะครับเขาเป็นคุณหมอในโรงพยาบาลนะครับ คนไข้จะเรียกเขาว่าคุณหมอ ผมเชื่อว่านั่นคือความภูมิใจของเขาที่เขาได้เป็นช่างคนหนึ่งที่ประจำอยู่ในโรงพยาบาล
อ๋อ ฮะ
นะขณะนี้เรามีเจ็ดสิบหกคน
ครับคุณมีชัยอยู่โรงพยาบาลไหนครับ
ผม <coughs> ประจำมูลที่ขาเทียมเลยครับ
อยู่มูลนิธิขาเทียม อยู่ที่มูลนิธิ
อ๋อประจำอยู่ที่มูลนิธิ
ครับ
ครับ
ก็ต้องไปฝึกใช่ไหมคุณหมอเราจะมีวิธีการยังไงฮะ
ครับครับเราจะเอามาสอนฮะใช้เวลาเมื่อก่อนใช้เวลาสี่เดือนปัจจุบันเพิ่มเป็นห้าเดือนคนพิการพวกนี้
อืม
เขาจะเข้าใจคนพิการด้วยกันความที่เขา เคยใส่ขาเทียมแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแบบไหนดีแบบไหนไม่ดี ช่างที่ไม่เคยขาขาดเนี่ยจะไม่รู้หรอก
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยยังเป็นต้นแบบให้คนพิการว่าถ้า มีขาแล้วเดินได้ เขาน่าจะเหมือนคนปกติ เขาควรจะทำงานได้เขามีมือเขามีสมอง
ครับ ครับ
นะสังคมก็ควรจะต้องให้โอกาสเพื่อที่จะให้เขาได้
ครับ อืม
เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวนะครับหรืออย่างน้อยก็เป็นคนดีของสังคมอ่ะนะครับนะฮะ
ครับ ครับ อันนี้ทำให้ขายให้ตัวเองด้วยไหม
ขานี่ทำเองครับ
ทำเองสามารถทำให้ไม่เหมือนใครก็ได้ดิอย่างนี้
คือจริงจริงๆมันมันจะมีแบบที่เพ้นลายอะไรต่างๆครับใส่เป็นลายมังกรลายมันจะเป็นกันหุ้ม
อ๋อเหรอ
มันมันเป็นเป็นเป็นเอามาหุ้มใส่ลงไปในเรซิน
ครับ
ท่านใดจะอธิบายดีว่ามันมีกลไกมันทำงานยังไงมันคืออะไรยังไง
โอเคครับคือคืออันเนี้ยเป็นขาขาขาเทียมระดับ
เหนือเข่า
เหนือเข่าเอาเอาตัวนี้ดีกว่าจะได้จะได้ดูง่ายขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าอ่าเหมือนกันครับ
อ๋อเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ครับ อันนี้เป็นเป็นเหนือเข่าลักษณะแบบเดียวกันนะครับจะประกอบขึ้นด้วยเบ้า
แบบเดียวกันครับ
ซึ่งจะเอาตอขาใส่ลงไปเบ้าเนี่ยทำด้วยพลาสติก นะครับทำด้วยพลาสติกในสมัยก่อนที่ใช้ขวดยาคู
อ่าฮะ
ก็จะเป็นผ้าก๊อซชุบ
ฮะ
ยาคูนะ
พอมันแห้งปั๊บมันก็กลายเป็นเบ้า
ตอนนี้ มันจะเป็นเบ้าอย่างเงี้ยครับพลาสติกนี่เราได้รับการสนับสนุนจาก
อ่าครับ
บริษัท ไอ อาร์ พี ซี เราก็เอาเม็ดพลาสติกเนี่ยไปรีดเป็นแผ่น
อืม
ด้วยบริษัทตะวันออกโพลิเมอร์ นะครับ
ก็ช่วยเราเหมือนกัน
ช่วยเราครับ
หันให้ท่านผู้ชมเห็นนะ
เราก็เอามาหลอมเป็นเป็นเบ้านะครับเป็นเบ้า
ท่านผู้ชมเห็นมันเป็นเบ้าแบบ ครับ
นะแล้วก็ต่อด้วยข้อต่อ
ครับ
นะครับข้อต่อของข้อเข่าเนี่ยนะครับ
ข้อข่าวครับ
ข้อเข่าเนี่ยจะประกอบขึ้นด้วย ชิ้นที่เป็นอลูมิเนียม
ครับ
กับชิ้นที่เป็น เหล็กกล้าหรือสแตนเลสอลูมิเนียมครับ
ผมช่วยกล้องได้ครับตรงไหนสแตนเลสฮะ
สแตนเลสคือที่ที่ข้างๆกับฝาแค่นั้นเองเพื่อความแข็งแรง
อ๋อข้างๆนี้ ความแข็งแรงจะอยู่ข้างๆพวกนี้สแตนเลส
ครับ ครับ ใช่ครับ
อย่างนั้นนะฮะหล่อจากที่เขาเก็บหูกระป๋องมา
ครับผม
บริจาคทำขาเทียมคืนนี้ไหมฮะ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออลูมิเนียมเหมือนกันเพียงแต่ว่าอลูมิเนียมที่มาจากฝากระป๋องปัจจุบันเนี่ยมันมาด้วยส่วนผสมอื่นๆอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปหลอมแล้วเนี่ยจะได้อลูมิเนียมที่คุณภาพ
ครับผม
ไม่แข็งแรงพอที่เราจะทำข้อเข่า
อ๋อเหรอฮะ
ครับผมเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเราก็รับบริจาคอยู่นะครับรับบริจาคเสร็จแล้วนำไปขายแล้วก็ไปแลกเป็นอลูมิเนียมชนิดดีมา
ครับ อ๋อ
นะครับอลูมิเนียมนี่ต้องเป็นเกณฑ์มาตรฐานโลกนะฮะคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามูลนิธิขาเทียมเนี่ยไม่ได้มีงบประมาณแผ่นดินสนับสนุน
โอเค ครับ
นะครับถ้าเราทำขาเทียมให้ฟรีทั้งประเทศเลยเนี่ยโดยเงินบริจาค
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเอาห่วงอลูมิเนียมไปขายเนี่ยก็จะเป็นเงินเข้ามาช่วยมูลนิธิ
อืมช่วยได้ช่วยได้ครับ
นะครับ ในการที่จะซื้อของดีกลับคืนมาให้กับคนพิการ
ครับ ครับ
นะครับนะจากข้อเข่าลงมาข้างในจะมีแกนอลูมิเนียมอีกอันหนึ่ง
จากข้อเข่า ฮะ
นะครับอันนี้เป็นเป็นน่องเทียม
อันนี้หลอกกับ
พลาสติก
ผู้ผู้ป่วย
ใช่ครับ
แล้วอันนี้มันมีแบบ
อันนี้สำเร็จรูป
สำเร็จรูปแล้วความสูงมันเปลี่ยนด้วยอะไรฮะ
มาสวม เราตัดได้แล้วก็มีเท้าเท้านี้ก็ทำจากมูลนิธิขาเทียม
อ่า
เท้านี้เป็นเท้าที่ พิเศษนะฮะถ้าเราผ่าเนี่ยจะเห็นว่ามีแกนอยู่ข้างใน เป็นแกนพลาสติก เวลาเดินเนี่ยมันจะ
อืม อ๋อมันต้องงอได้นิดนึง
ใช่ครับทำให้เวลาเราเดินไปเนี่ยการส่งตัวไปข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องออกแรงมาก
พัฒนาโดยมูลนิธิเรา
ถูกต้องครับเราส่งไปทดสอบที่ Northwestern University ที่อเมริกามาแล้ว
ครับ
นะครับผ่านการทดสอบเรียบร้อยว่าเป็นเท้าที่ดูดซึมพลังงานได้เกือบเท่าเท้าธรรมชาติ
ไอ้ระบบหัวเข่านี่เราคิดค้นทำเองหมดเลยไหมฮะ
ระบบระบบหัวเข่าเนี่ยจริงๆเราไม่ได้คิดค้นเองหรอกแต่ว่ามันเป็นเป็นงานที่มีใช้มาทั่วโลก
ครับ
นะครับเริ่มต้นจากเยอรมันฮะ
ครับ
แล้วต่อมาพอหมดลิขสิทธิ์ก็จะมีคนทำทำมากขึ้นในขณะนี้ประเทศจีนทำเยอะมาก
ครับ
นะครับไต้หวันก็มีญี่ปุ่นก็มี
ครับ
นะครับหลายๆประเทศก็จะใช้ลักษณะ concept เดียวกัน
อือฮึ
แต่ดีไซน์ก็จะแล้วแต่แต่ละที่นะครับของมูลนิธิก็จะเป็นดีไซน์จะเป็นหลายๆจุดหมุน
แล้วแต่แตกต่างกันไป
การที่ข้อเข่าเป็นหลายจุดหมุนเนี่ยมันจะทำให้การเดินเนี่ยใกล้เคียงเข่าธรรมชาติอันนี้ไม่ใช่บานพับธรรมดานะครับ
อ้าวแล้วมันไม่ใช่จุดเดียว ครับ ไม่ใช่บานพับธรรมดา
ไม่ใช่นะครับอันนี้เวลาเวลาเข้างอเนี่ยมันจะมีจุดหมุนเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันจะมีแกนจะเห็นว่า มันมีแกนตรงนี้นะครับตรงนี้เรามีแกนข้างหลัง
เออเออเออผมเห็นอย่างน้อยสองจุดหมุนแล้วล่ะ
เรามีข้างหลังนี้ด้วย
อ๋อ
นะครับ
มันมันช่วยอะไรไงถามผู้ใช้
นี่นี่
มันจะเสมือนขาจริงเลยครับ เวลาเรายกอย่างเงี้ยจะมีความรู้สึกว่ามันหนักใช่ไหม
ใช่
แต่เวลาผมใส่ปุ๊บมันไร้น้ำหนักไปเลยครับ
เพราะอะไรคุณหมอ
คือจะเหมือนจะเหมือนกับขาธรรมชาติเพราะมันดูดติดขาไปเลย
มันดูดได้ด้วยอะไร
ครับ
อ่าดูดด้วยดูดด้วยสุญญากาศในเนี้ยฮะ
อ๋อผมจำได้แล้วสมัยก่อนมันต้องมีสายมารัดตัว
ครับ ใช่
ไม่งั้นขาเดี๋ยวขามันหลุดออกไป
หลุดครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีละ
เอ่อถ้าถ้าต่อขาดีๆแบบนี้จะไม่ต้องมีเราก็ใช้ ใช้ปั๊มปั๊มวาล์วปั๊มเอาลมออกมันก็จะดูดเนื้อ
วาว อ๋อ
นะครับการที่มันดูดเนี่ย เวลาลงน้ำหนักน้ำหนักจะกระจายเป็นรอบเบ้า
คุณคุณมีชัยลุกลุกให้ผมดูได้ไหมครับ
ครับ เวลาผมยก ก็ขึ้น ครับ
ขึ้นงอเข่าได้
ครับ
ยกเข่าได้อ๋อ
ครับ
แล้วมันมันเลือกได้ไงว่ามันจะเอาหลวมเอายังไงฮะคุณหมอ
อ๋อฮะคือข้อเข่าเนี่ย จะมีแกนสำหรับที่เราจะไขปรับความฝืดอันที่หนึ่งอันที่สองเรามีโชคอยู่ข้างในสามารถที่จะปรับให้ฝืดหรือให้หลวมก็ได้
ครับ ครับ
นะครับคนพิการแต่ละคนเนี่ยจะใช้ขาที่หลวมหรือฝืดไม่เท่ากันบางคนต้องการความมั่นคงเยอะๆเราก็จะปรับให้มันฝืดขึ้น
อ่า หลวมในการงอนะฮะพูดถึงนี้อ๋อฝืดได้หน่วงได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ลื่นได้แล้วแต่ว่าเขาใช้ชีวิตแบบไหนแล้วมันถนัด
ใช่ ต้องถูกต้องถูกต้องครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับคุณหมอครับเรา อันนี้มันต้นทุนมันแพงไหมครับ
หา เอาเอาข้อเข่าคือต้นทุนที่แพงที่สุด
อืม
เพราะอันนี้คือพลาสติกราคาไม่มาก
ครับ ครับ
นะครับนี่ก็เป็นพลาสติกเท้านี่เราหล่อจากพลาสติก
ครับ
นะครับเท้าเนี่ยเราทำเองตอนนี้ราคาอยู่ประมาณเก้าร้อยบาท
อืม
นะครับถ้าของต่างประเทศนี่ก็น่าจะ หลายพันฮะ
ฮะ
นะฮะหลายพันข้อเข่า ข้อเข่าลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ ที่ใช้อยู่ ถ้าเป็นของยุโรป
ครับ
ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท
โอ้โห
ของขาเทียมเรามูลนิธิขาเทียมนี่เราผลิตด้วยชิ้นส่วนที่มาจากประเทศไทยทั้งหมด
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้นะครับยกเว้นโชคอันเดียว
อ่า อ๋ออันนั้นจำเป็น
นะฮะโชคโชคบ้านเราไม่ได้ผลิต
ฮะ ครับ
นะครับทั้งหมดเนี่ยต้นทุนอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาท
โอ้เราลดลงมาได้เยอะ
ครับสิบเท่าสิบเท่าครับ
สิบเท่า อุปสรรคคืออะไรบ้างครับคุณหมอที่ทำ
แต่สิ่งที่ผมกังวลที่สุดก็คือเรื่องของ งบประมาณ เพราะเราจะต้องผลิตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกปี ทีนี้ ทั้งหมดมาจากเงินบริจาค
คือผู้พิการจะไม่ต้องเสียเงินใดๆทั้งสิ้น
นะครับ ผู้พิการจะไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวถูกต้องครับ
ทั้งอุปกรณ์ทั้งการติดตั้งปรับแต่งอะไรเราจะต้องทำทั้งหมดฟรี
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับฟรีครับแล้วก็โรงงานที่เราไปตั้งไว้เจ็ดสิบกว่าแห่งเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็สนับสนุนอุปกรณ์ฟรีทั้งหมด
โรงพยาบาลไม่ต้องออกเหมือนกัน
ตรา ไม่ต้องเลยครับ
เราทำคนไข้ต้องไม่จ่ายเงินเลย
เพราะเป็นพระปณิธานของสมเด็จย่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็อยากจะเรียนอย่างนี้ว่าต้องต้องอาศัย
ครับ ความช่วยเหลือจากประชาชน
ความช่วยเหลือจากจากจากผู้มีจิตศรัทธา
ถ้าหากท่านจะอยากจะช่วยเหลืออะไรผู้พิการนี่เป็นทางเลือกหนึ่งที่ท่านจะร่วมกันทำบุญทำทาน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ที่ดีมากๆ
ถูกต้องครับสามารถโอนเงินเข้าตามบัญชี ที่ที่มีประกาศไว้ในเว็บไซต์นะครับ
ครับ ครับย้ำว่าไม่มีเงินอุดหนุนจากรัฐดูแลตัวเอง
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
และไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ป่วยใดๆทั้งสิ้น
ถูกต้องครับ
ช่วยคนอื่นมาเยอะแต่แต่ตัวมูลนิธิเองก็ต้องการความช่วยเหลือตอนนี้ในข้อมูลของผมเนี่ยมี
ใช่ครับใช่ครับ
แบรนด์ใช่ไหมฮะ
ครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า แบรนด์เนี่ยได้ให้การสนับสนุนมูลนิธิขาเทียมมาอย่างสม่ำเสมอ
ครับอ๋อหลายปีแล้วใช่ไหม
ทุกปีทุกปีครับแปดปีแล้วครับแปดปีแล้วครับปีนี้ก็ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ทางแบรนด์เนี่ยก็
ทุกปีแปดปีแล้วฮะ
มีจิตศรัทธาในการที่จะช่วยคนพิการต้องก็ต้องขอขอกราบขอบพระคุณทางแบรนด์
ครับ
มากๆเลยนะครับนะฮะถ้า หาก ไม่มีผู้สนับสนุนมูลนิธิก็คงอยู่ไม่ได้
อ้าวเดี๋ยวฟังว่าแบรนด์ปีนี้มีมีวิธีช่วยอย่างไร มีตัวแทนมาครับตัวแทนของแบรนด์ครับคุณโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรมีเพลงเพราะๆให้เราฟังด้วยครับเชิญครับ
ครับ
ฉันรู้ว่ามันไม่ง่ายได้กับสิ่งที่เธอเจอ ฉันก็เป็น เหมือนเธอ เจ็บและบอบช้ำ ทุกวัน เหมือนไร้ความหมายรู้ว่าเธอมีน้ำตา ไม่อาจลืมเลือน ทุกภาพจำยังย้ำเตือนสิ่งที่ขาดหาย เรื่องราวยังฝังใจ แต่ในเวลาที่ฟ้าดูมืดไป แค่อยากจะบอกเธอเอาไว้ ในวันที่ล้มจนเดินต่อไม่ไหว เราอาจได้พบความหวังในหัวใจ จากคืนมืดมิดได้พบแสงวันใหม่ ผ่านพายุร้ายจะเห็นฟ้าสวยงาม เปลี่ยนรอยบาดแผลที่มี ในจิตใจ ให้เป็นความรักที่พร้อมส่งให้ไป เรามีชีวิตเพื่อสู้ในวันใหม่ ส่งมือให้ฉันแล้วลุกขึ้นด้วยกัน ก้าวต่อไป เรามีชีวิตเพื่อเดินไปด้วยกัน ก้าวต่อไป ก้าวต่อไป
เพราะมากเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกด้วยเข้าใจว่าเป็นเพลงใหม่สวัสดีครับน้องโตเชิญนั่งเลยครับเชิญครับ คุณโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรนะครับนี่เป็นเพลงใหม่ใช่ไหมครับเพราะผมเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเลย
ใช่ครับผม
ยังไงครับเล่าที่มาของเพลง
เพลงนี้เป็นเพลงที่แต่งมาจากแรงบันดาลใจของ เรื่องของเนี่ยครับคุณมีชัยเนี่ยครับ
อ่า
คือตอนทีมงานมาบอกว่าอยากให้แต่งเพลงเพลงหนึ่งเพราะว่า
ครับ
เราจะมีกิจกรรมในการสมทบทุน
อืม
มูลที่ขาเทียมครับแล้วก็มีเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณมีชัยให้ผมแล้วก็เล่าให้ฟัง
ครับ อืม
ผมก็ฟังแล้วรู้สึกว่าโห มันต้องก้าวต่อไปจริงๆครับคือชีวิตคนเรา เรา วันที่เราล้มวันที่เราเจ็บวันที่ฟ้ามืดอะครับ
อืม อืม
อดทนไว้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันก็สว่างแล้วครับ
แต่งนานไหมอย่างนี้
พอได้รับแรงบันดาลใจมาก็จะมี
อ้าวคุณได้อ่า
inspiration เยอะก็รู้สึกจะไวหน่อยเพราะว่าเราอินนะครับพอเราเราอ่านเรื่องเขารู้สึกว่าโอ้โห
อ่า
เมื่อกี้นั่งฟังอยู่ยังอินเลยครับ
บางทีเราไม่นึกว่ามนุษย์จะต้องผ่านเรื่องน่ากลัวขนาดนี้
ใช่ครับ
แล้วก็จุดจบคือเฮ้ยมันเป็นจุดจบแล้วไหมการไม่มีขามันเป็นจุดจบของเราแล้วไหม
ครับผม แล้วเขาเอา
มันไม่ใช่อ่า
เอาพลังมาจากไหนอ่ะแล้ว ทำให้เรากลับมามองตัวเองกับคนกับสิ่งที่เราเจออย่างเงี้ย
อืม
สิ่งที่เราเจอมัน มันแค่นี้เองนะครับถ้าเทียบกับสิ่งที่เขาเจอครับ
ใช่ใช่
แล้วเขายังลุกต่อแล้วก็ลุกต่อมา
ยังออกไปช่วยคนอื่นอีก
แล้วช่วยคนอื่นอีกเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเอ้า
อ่า
และสิ่งที่เราเจอเนี่ยรู้สึกว่าหนักแล้วหนักแล้วโอ้โห
ไม่เท่าไหร่
มีคนที่ ยิ่งกว่าเราอีกเยอะแยะไปหมด
ด้วยเรื่องเขาแต่มันกว้างมากนะ
มันกว้างมันกว้างมาก
ไม่จำเป็นต้องเป็นคนพิการทุกคนเวลาเจอความทุกข์
ทุกคนครับ
เจอความยากลำบาก
ใช่ครับ
ประเด็นหนึ่งคือต้องใจสู้ต่อไปต้องไปต่อกับสองคือต้องช่วยเหลือกัน
ครับผมคือใน ครับผมต้องไปด้วยกันครับคนเราไม่มีใครเดินได้คนเดียวครับเราทุกคนต้องประคอง ประคองกันไปด้วยครับ
เพลงนี้จะอยู่ในไหนสมมติผมผมอยากฟังอีกมันจะทำไงได้บ้าง
ครับผมครับผมเพลงนี้จะเป็นเพลงประกอบแคมเปญครับผมของกิจกรรมที่เราทำร่วมกับแบรนด์ในปลายปีนี้ก็คือทุกกระเช้าปีใหม่ของแบรนด์นะครับจะเป็นการสมทบทุนให้กับมูลนิธิ
ครับ
ขาเทียมครับผมใช่ครับ
อ๋อเหรอ โอ้ดีมากครับ
ก็คือแล้วเพลงนี้เป็นเพลงประกอบในแคมเปญนี้เพลงนี้ชื่อว่าไปด้วยกันครับ
ครับ
เพลงนี้เนี่ยคุณสามารถติดตามฟังเพลงนี้แล้วก็ใน เอ็ม วี ของเพลงนี้จะเป็นเรื่องราว ที่มาจากชีวิตของคุณมีชัยเลยอยู่ในเพลงนี้
ทำเป็นมิวสิกวิดีโอด้วย
เป็นมิวสิกวิดีโอด้วยครับในออนไลน์นะครับคุณสามารถดาวน์โหลดเพลงฟรีด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ดูเอ็ม
ทำไงครับ
วี ดูเข้าไปดูได้ที่ brandsworld ดอท
เข้าไปที่ไหนฮะ
ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าเข้าไปตาม YouTube หรือโซเชียลมีเดียต่างๆไปดู เอ็ม วี ตรงนี้ได้ครับชื่อเพลงว่าไปด้วยกันครับ
คือพิมพ์หาว่าไปด้วยกัน
ไปด้วยกันครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมนี่ลงไปยัง
เสร็จแล้วครับผมลงแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว ลงแล้ว
ครับผม
โอเคในฐานะตัวแทนของแบรนด์การการช่วยเหลือนี่เริ่มนับกระเช้าตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะว่าช่วงนี้ถ้าปีใหม่นี่แหละขายดีคนต้องไปเยี่ยมกันต้องเอา
ครับผม เราเริ่มมาตั้งแต่ธันวาคมเลยครับผมผมผมรู้สึกว่าปีใหม่ปีใหม่เนี้ยคือมันเป็นขนบธรรมเนียมไทยที่เราต้อง
ครับ
มอบของผู้ใหญ่ไปหาผู้ใหญ่ไปกราบไหว้สวัสดีนะครับแต่ผมรู้สึกว่า
ถูกต้อง ใช่ครับ
เมสเสจของปีนี้ที่สำคัญเลยเราพูดถึงกำลังใจซึ่งเป็นมาจากแคมเปญเนี้ยเพราะว่า จากเรื่องคุณมีชัยเองนะครับในฐานะคนไทยในฐานะประเทศไทยโดยรวมเนี่ยผมว่าปีนี้เราก็
อืม
ผ่านอะไรที่เศร้าโศกเสียใจกันเยอะมากแต่เราทุกคนต้องจับมือและไปด้วยกันข้างหน้าต่อไปครับ
ต้องไปต่อให้ได้ โอเคเป็นความรู้สึกดีสำหรับคนมอบกระเช้าด้วยคนให้ด้วยว่า
ใช่ครับผม
นอกจากคุณจะได้สุขภาพแล้วคุณจะได้
คุณได้ช่วยคนอื่นด้วย
ช่วยเหลือมูลนิธิที่กำลังช่วยคนอื่นอยู่
ครับผม จริงๆครับผม
มากมาย สุดท้ายคุณหมอมีอะไรอยากจะฝากให้จะเป็นผู้พิการหรือไม่พิการก็ตามที่จะต้องมันก็ต้องมีนะฮะโลกมันไม่มีทางทุกคนปลอดภัยหมดนะครับ
ครับ
มีอะไรที่จะฝากให้
ก็ถ้าหากว่าท่านเป็นคนพิการ
ครับ
นะฮะ เมื่อได้ขาเทียมแล้วท่านก็เหมือนคนปกติ
ครับ
นะครับ สามารถที่จะมีอาชีพอย่างคุณมีชัยได้นะครับแล้วก็ มีรายได้ที่จะช่วยตัวเองนะช่วยสังคมนะไม่เป็นภาระให้กับครอบครัวนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทางมูลนิธิเนี่ยเมื่อให้ขาแล้วเราอยากเห็น
ครับ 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 อืม
นะครับเราอยากเห็นคน สังคมให้โอกาส นะครับ
คือเขามีขาแล้วนะ
ใช่ครับ
ถ้ามีงานที่เขาทำได้เราเราให้เขาทำได้โอ้ยผมว่าทำงานได้ตั้งเยอะแยะมากมายหลายประเภท
ถูกต้องครับถูกต้องครับ นะก็ก็อยากจะฝากสังคมให้โอกาสกับคนพิการครับ
อยากให้สังคมให้โอกาส ครับคุณโตแล้วครับ
ครับผม
มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับ
ปีใหม่นี้นะครับขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับถ้าคุณมีสุขภาพที่แข็งแรงดูแลสุขภาพนะครับคุณจะมีแรงที่จะก้าวหน้าต่อไปนะครับขอมีความสุขในปีนี้ครับ
คุณมีชัยเป็นคนสุดท้ายครับ อยากจะฝากอะไรถึงผู้คนครับ
สำหรับผมก็ ถึงแม้ว่าร่างกายจะเป็นยังไงนะครับไม่สำคัญครับขอให้จิตใจไม่พิการก็พอครับ
อืม ชอบมากคมมาก
ชอบมาก
จิตใจที่พิการมันซ่อนอยู่ในคนไหนก็ได้
อืม
ครับ
ซึ่งมันจะส่งผลไม่ดีต่อสังคม
ครับ
ครับผม
เราเป็นแค่พิการร่างกายจิตใจเราดี
ครับ
ต้องไปต่อได้
ครับ
นะครับอ้าวมีของฝากด้วยในฐานะเขาเป็นตัวแทนครับ
ครับผม อันนี้ให้คุณหมอ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ในรายการไม่ได้มีแค่คุณหมอคนเดียวไงครับ พี่ดูครับ
ดีมากน้องอันนี้ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ถูกต้อง
ครับ อันนี้ให้คุณมีชัยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจและกำลังใจให้กับผมและผมเชื่อว่าเป็นให้กับหลายๆคนในวันนี้ครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณมูลนิธิแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะกรุณาช่วยเหลือมูลนิธินี้ต่อไปนะครับท่านนึกไม่ออกว่าช่วยไงก็เวลาท่านต้องมอบกระเช้าให้ใครท่านกำลังช่วยอยู่
ครับผม
นะครับขอบคุณคุณมีชัยขอบคุณคุณหมอขอบคุณน้องด้วยนะครับที่มาร่วมฟังสร้างเพลงเพราะๆให้เราฟังและเราหวังว่าความช่วยเหลือนี้จะส่งกันไปส่งกันมาทั้งผู้พิการและผู้ไม่พิการขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สักครู่หนึ่งเดี๋ยวรายการเจาะใจจะกลับมาครับ
ทำไมใต้ฝ่าละอองธุลีบาทถึงใช้คำว่าพวกเราและพุทธเจ้าค่ะอ้าวเราคนถ่ายภาพด้วยกันเราเป็นพวกเดียวกันนะโอ้โหผมน้ำตาไหล ผู้อำนวยการโรงเรียนจิตรลดามาบอกผมว่าวันนี้ในหลวงพระราชทานกับข้าวมาให้อย่างหนึ่งนะ เราคนธรรมดาโอ้โหวันนี้ในหลวงพระราชทานกับข้าวมาให้